GoldenTemple ครับสล็อตออนไลน์สายนักท่องเที่ยวสาวสวยจากเกมทีเกมมิ่งครับเกมนี้ GoldenTemple มากดเล่นเพลย์ไปเลยครับตะลุยไปกับนี่เลยดินแดนทะเลทรายสู่เมือง มหาเศรษฐีครับนี่ GoldenTemple ครับมีรายการ กดกติกาให้ชมครับมีนี่เลยครับตัวเอมีดาบมีเพชรพลอยแหวนอัญมณีเหรียญทองคำต่างๆเลยนะครับนี่ครับ สาวนักท่องเที่ยวสะพายกล้องคล้องคอกันเข้ามาหา นี่เลยครับล่าสมบัติกันมาวิ่งกันเลยครับหินแตกกับ สล็อตออนไลน์ยุคหินแบบนี้เลยครับนี่ เล่นสนุกน่าดูครับดูทรง เพราะตัวเฮไลน์กันเยอะเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้เล่นที่70ไปเลยนะครับ สล็อตออนไลน์ยุคหินแบบนี้นี่แตกเมื่อไหร่หินแตกเมื่อนั้นครับ รอดูจังหวะไหลแบบหินแตกเต็มช่องนี้โอกาสยิ่งเยอะโบนัสยิ่งแยะนะโอ้โห ใครจะคิดว่าเกมนี้นั้นโอ้โหกราฟิกสวยงามและน่าเล่นอะไรขนาดนี้กับ GoldenTemple นะฮะนี่ ดาบแตกออกมาแล้วครับหินก็แตกอ้อมเวลาสัญลักษณ์ในแตกก็ อะไรหิน ลายหินอยู่ข้างๆก็จะแตกกันเข้าไปด้วยเลยนะโอ้ เปิดสล็อตมารัวๆกันแบบนี้ตีแล้วแตกกันเข้าไปอีกทันที นี่ครับ แหวนอันนี้อ๋อมีสัญลักษณ์วายเป็น โอ้โหรูปหงส์ หงทองคำด้วยครับมีแหวนแตกอีกแล้วครับ ดาบแตกมาอีกครั้งหนึ่ง
Nice.
ได้ อะไรครับเพชรสีแดงครับเพชรพลอยสีแดงครับลอง12,960โอ้โห แต่ละควายมาแล้วครับ เหรียญยังสายต่อ
Nice.
ด้วย ได้สัญลักษณ์วายมาด้วยครับได้เพชรสีแดงไปอีกครั้งหนึ่ง
Nice.
โอ้ดาบดอกนี้ครับดาบ เยอะเลยทีเดียวตามด้วยกล้วย โอ้โหหลายเยอะเลยครับเนี่ย
Great! Three left.
มาแล้วครับเหลืออีกแค่3ช่อง หินเจ้าจะแตกหมดแล้วครับโอ้โหรับโบนัส big win กันไปก่อนเลยครับนี่ชโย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 เลยนะ แค่อีก3ช่อง หินก็จะแตกหมดแล้วนะครับเนี่ย มาเลยครับ ใครที่ชอบสล็อตแนวยุคนี้ห้ามพลาดเลยครับแบบนี้มีวายมาแบบ double คูณด้วยนะครับเนี่ยมีคูณ2เลยนะวาย ไม่ใช่แต่เอาชนะฉันรักเพียงอย่างเดียว และด้วย
Nice.
นี่เลยครับ ไม่ได้หลายดอก โอเค นี่เลยครับโอ้โหสัญลักษณ์วายมาอย่างนี้อีกแล้วครับ
Two left. Good job.
จัดไปเลยครับโอ้โหไฟลุกห้ามห้ามห้ามเลยครับ อะไรเกิดขึ้นครับเนี่ยโอ้โหระเบิดอะไรนะเนี่ย ฟีเจอร์พิเศษของเกมฟรีสปิน6เกมครับโอ้โห เปิดประตูทะลุมิติเข้ามาเลยครับโอ้โหใน เมืองที่มีแต่ทองคำอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย
Three left.
สีแรกบวกอีกครั้งหนึ่งนะ
Great!
โอ้ดอกนี้ครับเป็นโกลาสวันไปเลยทีเดียวโอ้คูณ2คูณ3ไปแล้วครับรักไว
Last one! Great! Great!
นี่ฮะโอ้เยอะมากๆเลยครับดอกนี้ มาลุ้นกันเลยครับกับ super win ครั้งนี้ครับ ไหลไม่มีหยุดกันเลยโอ้โห493และยังไม่หมดครับกับการ free spin วิ่งมาถึงครึ่งทางเองนะครับ นี่ครับ6 free spin เป็นไงนะครับ
Great win!
Congrats your win นี่เลยครับโอเคพีโออลังการมากๆเลยครับสำหรับเกมนี้ใครที่ชอบเข้าไปเล่นได้เลยครับผม